And being lonely's only funny to you, but so loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get.
โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับผมหลังจากที่เฟิร์ซ่าหนึ่ง เอส ที ขอมานะครับผมผมก็เลยทำตามคำตอบของเขานะครับให้ผมเล่น X สงครามปืนเดือดนะครับผม ก็นะครับผมผมก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับผมตอนนี้คือผมพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณ ยี่สิบ Subscribe นะครับผม ที่ดู ที่ติดตาม Subscriber ของ Channel ของ film tv jai นะครับผม ก็ผมจะแทนคำขอบคุณ ด้วยการเอ่อ จะทำ แจก ไอ ดี เทมันก็ไม่เชิงอะนะแต่ว่า เอฟเทนะผมผมจะแจกนะครับผม ก็ถามว่าผมได้ตัวนี้มาได้ไงตัวนี้ได้มาได้ไง ก็มีสองตัวครับ ตามนั้นแหละ นะครับผม ก็สองตัวนี้ผมเปิดสุ่มมาได้นะครับผม ในเอ่อ จำไม่ได้แล้วล่ะนะครับผมแต่ผมจะมาเล่น ในแบบที่ผมถนัดก็แล้วกันนะครับผม โอเค ขอเพิ่มระดับอาวุธแป๊บ แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมผมถึงลงคลิปช้านะผมเพราะว่า วันตอนนี้เน็ตผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องขอโทษกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผม ถ้าผมได้พันมิตรลึกลับอีก จะเป็นอะไรที่ดีมาก โอเคมาเล่นกันเลยนะครับผมก็ผมจะเล่นในแมป เอ่อ เอฟ พี เอช นะครับผมผมจะมาเล่น Speed Bomb แล้วกันนะครับผม ถามว่าเอ่อ ในจู่โจมที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยไรเฟิลจู่โจมที่เป็นน้ำแข็งเนี่ย ดีไหม แรงไหม ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับผมแรงด้วย นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ขอโทษเฟิร์ซ่าหนึ่งเอทีด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยที่จะเออยังไงอะ ขอโทษเฟิร์ซ่าหนึ่งเอทีนะครับเพราะว่าผมเลิกติดตามเขาเพราะว่าตอนนั้นเขาใช้ดีน้องเขานะครับผมผมก็เลยต้องขอโทษเขา ด้วยเลยละกันนะครับผมผมขอโทษจริงๆขอโทษจากใจ ขอโทษจาก Channel film tv jai เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องเอ่อ ทำไปทีละนิดทีละหน่อยครับผม ผมโดนลุมสองนะครับผมหน้าซ้ายกับขวานะครับผมก็เลยไม่รอดนะครับผม โอเคเก็บไปสามครับผม ไม่ได้เท่าผมหรอกระยะแบบนี้พี่ก็โหดนะน้องเอ้ย น้องคิดจะมาดูถูกพี่ง่ายๆไม่ได้นะน้องเอ้ย ไม่รอดว่ะ โอเคนะครับผมก็ แจ้งความขอบคุณด้วยอะไรแจก ไอ ดี เอส เอส แท้นะครับผมแล้วก็ พี บี ในยศ ที่แบบว่า กากมากยศสามบังนะครับผมสามบังนี้ก็ ปืนก็ธรรมดาครับผมมีแค่เออชุดเกราะแล้วก็ปืนนี้ก็ธรรมดานิดนึงนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะครับผมก็ประมาณตามนั้นแหละนะครับผม โอเค เขาน่าจะอยู่กลางกันเยอะอยู่นี่ ถามว่าผมเคยเติมไหม เคยเติมครับผมแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นแล้ว วางนี้นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่างเท่าไหร่นะครับ ดูเหมือนว่ามีคนจะบุกล้อมรังผมนะครับผม โอเคนะครับผมก็ ผมรีบจบเกมเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม มันยังไม่ตายอีกเหรอ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวไปขอ แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ เกมก็จะจบแล้วนะห้าสิบตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวดิแม่ผมอัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง โอเคนะผมโดนเพื่อนแย่งหมดเลยโอเคได้มาบ้างหนึ่งตัว ได้มาสองตัว โอเคนะครับผม โอ้ซากหมดแล้วอ่ะที่ทักนะว่าเพื่อนเราเก็บหมดนะครับผม ไม่แน่ใจนะแต่ว่าซากเกือบหมดเลยทุกตัวเลย โดนแย่งเลย สัตว์สายยิง โอ้ตัวนี้โหดอ่ะ ตัวนี้โหดครับผม ยิงยิงกันกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลย มันคิดจะมาหลอมหลังผมครับ ยังได้ตัวหนึ่งอยู่นะครับผม เลือดผมเหลือสองร้อยเอง ซากแล้วผู้ชายตัวนี้เลือดเหลือประมาณสามพันกว่า เออไม่ใช่พันกว่ากว่า ซากกูมึงอ่ะขอบคุณได้ น้องสาวจ๋าจะไปไหนจ้าไม่ชวนพี่มั่งหรือจ้า มึงไม่อยากกวนตีนได้ปะอย่ากวนตีนให้เยอะสัตว์ โอเคจบเกมครับ หรือเปล่า ได้แล้วมั้ง มันจะได้จบจบเกมด้วยเราอ่ะ บอกเพื่อนแล้วล่ะ โอเคนะครับผมผมได้สิบเก้าตัวตายเก้านะครับผมทีมผมตายเก้าเก้าห้าสี่สิบห้าเลยนะครับผม ทีมเขาก็ โหดอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เท่าทีมเรานะครับผมเพราะว่าทีมเรามันโหดเกิน นะครับผมประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วย นะครับผม ไอ้นี้นี่จะแจกนะ ถ้ามีคนติดตามสูงกว่าร้อยกว่า จะแจก สวัสดีครับ